สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมในพักวันหยุดพัก หยุดหยุดยาวนะคะสามวันใช่ไหมนะคะ ก็ตอนเย็นก็ฝนตกเนาะทุกคนเนาะถ้าใครขับรถกลับมานะคะ กลับมาทำงานนะคะ ก็ถนนลื่นระวังด้วยนะคะ แม่หมอเป็นห่วงทุกคนนะนะคะ ขับช้าแต่ถึงถึงบ้านถึงจุดหมายดีกว่าขับเร็วนะคะ เป็นมันอันตรายฝนฝนตกถนนลื่นนะคะ ทุกคนในร้ายมีดีในดีมีร้ายโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะ คนที่น้อมรับกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนะคะ ขอผลบุญอานิสงส์นี้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยตามหน้าไพ่ที่ดีๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เอาละค่ะนะคะแม่หมอก็ไม่รู้หรอกว่าไพ่จะดีหรือไม่ดีนะคะ นี่คือนะคะไพ่นะคะแห่งความสุขนะคะ สุขทุกข์ปนกันไปนั่นเองนะคะ มาค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ตั้งหัวข้อนะคะว่าการตัดสินใจครั้งสำคัญนับจากนี้ของคุณนะคะ จะเป็นเช่นไร การตัดสินใจการเลือกทางตัดสินใจของคุณครั้งนี้ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณหรือไม่นะคะ เรารู้สึกว่ามีคนบางคนหรือว่ามีใครหลายๆคนกำลังแบบกำลังจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะอยู่เราก็เลยตั้งหัวข้อนี้ขึ้นมานะจ๊ะนะคะ การตัดสินใจครั้งสำคัญนี้จะนำพาให้คุณไปเจอสิ่งใดนะคะ จะนำพาให้คุณไปเจอสิ่งใดนั่นเองนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ เจ้าของแรนดอมทุกคนที่เข้ามาดูเป็นเจ้าของหมดเลยนะคะ ไพ่นะคะจะมีแบบว่าเทว ท่านแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเปิดนั่นเองนะคะ ขออนุญาต โอเคค่ะนะคะ มาค่ะนะคะ วีปัญหา นะคะ การงานนั่นเองนะคะ ตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง คุณกำลังล้อมกรอบตัวเองเกี่ยวกับด้านงานนะคะ กับการเผชิญ ไปข้างหน้าในเรื่องการงานนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ บางคนนะคะกำลังตัดสินใจว่า เอ้ย นะคะทำงานฟรีแลนซ์แล้วมันไม่ดี กลับไปทำงานประจำดีไหม บางคนนะคะ รู้สึกว่า โรงงานตรงนี้มันไม่ถึงเป้าหมาย ผลิตภัณฑ์ตรงนี้มันไม่ถึงเป้าหมาย ไปดูผลงานผลิตภัณฑ์ใหม่ดีไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นี่คือตัวตนของคุณนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างคะนะคะ ขอ Hermit ตนะคะ Hermit ก็คือการอยู่คนเดียวนะคะ คิด ตอนนี้คุณคิดอยู่ใช่ไหมคะ มีความคิดวิเคราะห์อยู่ว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีนะคะ จะไปด้านหน้าแต่คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนมีสติ คุณฮีลใจตัวเองได้นั่นเองว่าจะเลือกเดินทางไหน เชื่อเถอะค่ะ ทางที่คุณเลือกมันเป็นทางที่ดีสำหรับคุณแน่นอน มันคือโอกาสดีๆสำหรับคุณแน่นอนนะคะ เราเชื่อจากนั้น คุณจะมีความสุขนะคะ เลือกทางเลือกที่ทำให้ตัวเองมีความสุข เลือกทางเลือกให้ตัวเองมีความสุขนั่นเองนะคะ ก็คือหกไม้เท้า คุณจะได้รับรับนะคะ คุณจะถ้าเป็นแบบว่าคุณจะได้แต่งงานเลยนะคะ หกไม้เท้า คุณจะได้รับการยกย่องชูเกียรติ จะมีคนแต่ชื่นชม คุณว่า อุ๊ย เป็นคู่ที่เหมาะสมกันจังเลย ถ้าเป็นด้านการงานเขาก็จะบอกว่า อุ๊ย ทำไมเก่งจังเลย ทำไมมีความสามารถแบบนี้ อะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ทุกคนนะคะ มีแต่คนชื่นชมคุณนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณเก่งมาก คุณเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ได้ดีเลยเลยค่ะ คุณจะได้ตำแหน่ง การงานของคุณนะคะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งราชาถือไม้เท้า แสดงว่าเกี่ยวกับงาน คุณกำลังตัดสินใจเกี่ยวกับงานนะคะ แน่นอนเลยเพราะออกราชาถือไม้เท้า คุณกำลังตัดสินใจเกี่ยวกับงาน ราชาถือไม้เท้าหมายความว่านะคะ งานของคุณ ณ ตำแหน่งที่คุณกำลังเลือกอยู่นี้นะคะ เป็นตำแหน่งใหญ่ เป็นตำแหน่งที่ดีคุณเลือกถูกทางแล้วค่ะ ถ้าเป็นเรื่องการงานนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ สิ่งที่คุณเลือก คือตำแหน่งบางคนกำลังจะไปรับตำแหน่งใหม่นะคะ เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมกับคุณแล้วล่ะค่ะนะคะ สตาร์ โอกาสใหม่ๆ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังคุ้นคิดอยู่ใช่ไหมคะ เลือกเถอะค่ะนะคะ เลือกในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น เลือกตามใจของตัวเอง สิ่งไหนที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ เราเรียกว่าจุดเปลี่ยนนะคะ สิ่งไหนที่ทำให้คุณมีความทุกข์ เราก็เรียกว่าจุดเปลี่ยนเหมือนกัน ที่แม่หมอบอกว่าในร้ายมีดี ในดีมีร้ายนั่นเองนะคะ จะทุกข์หรือสุขนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา เราเป็นคนลิขิตนะคะ ไทมิ่ง มัน มัน มันจะเกิดขึ้นแบบนี้แหละค่ะทุกคนนะคะ จงเลือกในสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ นะคะ แม่หมอเชื่อว่า ทุกคนนะคะ เข้ามาดูไพ่แรนดอมแม่หมอเนี่ย ศีลเสมอแม่หมอหรือว่า หรือว่าบางคนหาทางออกไม่ได้ กำลังหมดทาง ทางตันอย่างเงี้ย พอเทวดาผลักมาให้มาฟังแม่หมออย่างเงี้ย คุณก็ติ้งกิ้งเลยนะคะ เอ๊ะ ทำไมวันนี้แม่หมอพูดจริงจังจังเลยอะนะคะ ดูแบบจริงจัง ไม่รู้ค่ะ มันรู้สึกแบบ ทำไมรู้สึกจริงจังก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามีแบบว่าตอน ตอนที่ไปห้างกลับมาใช่ไหมคะ ไปห้างกลับมาก็รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะต้องทำเรื่องนี้นะ มีบางคนแบบหลายๆคนเลย เขาแบบรู้สึกแบบตัดสินใจไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย ทางเลือกของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สี่ไม้เท้า การงานคุณจะมั่นคงไม่มั่นคงได้ไงคะ คุณจะได้รับตำแหน่งดีๆนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางคนจะได้แต่งงานนะคะ คุณจะได้แต่งงานจะได้มีครอบครัวที่อบอุ่น บางคนกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าผู้ชายคนนี้ว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ ใช่หรือไม่เหมาะสมที่จะเป็นนะคะ คนของคุณหรือเปล่า นั่นเองทุกคนขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูต่อเลยค่ะ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคะ ถ้าคุณเลือกทางนี้นะคะ คุณเลือกในทางที่นะคะ มันจะทำให้คุณมีความสุขนั่นเองนะคะ มาดูต่อค่ะ เฉลิมฉลองสิจ้า จะไปรออะไรนี่คือสามถ้วยบางคนบอกเลยบางคนจะได้แต่งงานใช่ไหมคะ กำลัง กำลังแบบว่าคิดอยู่ว่า อุ๊ยถ้าเราเลือกผู้หญิงคนนี้ เฮ้ย ถ้าเราแบบตัดสินใจแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ เขาจะมีฐานะมั่นคง มันจะทำให้นู่นนี่นั่นหรือเปล่า แบบนี้หรือเปล่าคะ หรือว่าเรื่องการงานถ้าเป็นงานแต่งนะคะ คุณก็เตรียมตัวเฉลิมฉลอง บางคนจะได้เฉลิมฉลองไปงานแต่งไปงานเฉลิมฉลองเลยนะคะ บางท่านนะ จะได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์นะจ๊ะ บางท่านก็เฉลิมฉลองงานใหม่ให้กับตัวเอง บางท่านจะได้ไปงานแต่งงานเลยนะ เราบอกให้เลยนะ นะคะ บางท่านนี่ได้งานแบบดำรงตำแหน่งถ้าเป็นราชการนี้ก็ตำแหน่งใหญ่เลยค่ะ บางคนจะได้ไปงานแต่งจริงๆด้วยนะคะ ทุกคน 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 นี่คือสิบเหรียญนะคะ ไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คุณจะเฉลิมเตรียมตัวเฉลิมฉลองความมั่งคั่งร่ำรวย นี่คือการตัดสินใจของคุณ มันจะนำพาความมั่งคั่งร่ำรวยมาให้คุณนะคะ ทุกคน มั่งไม่มั่งคั่งร่ำรวยได้ไง คือไพ่เศรษฐีนะคะ นี่คือชีวิตคุณนะคะ คุณเลือกเองว่าคุณจะเลือกแบบไหน ทุกปัญหามีทางออกนะนะคะ ทุกปัญหามีทางออกนะคะ จงเห็นทางออกในทุกปัญหา เหมือนวันนี้ฝนตกเดี๋ยวมันก็หยุดใช่ไหมคะ ฝนไม่ได้ตกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสักหน่อยนะคะ วันนี้ฟ้ามืดครึ้มสีดำเงาดำเลยนะคะ ตอนเย็นนะคะ แล้วพอนะคะ พรุ่งนี้เชื่อเถอะค่ะ พระอาทิตย์ก็ขึ้นทางทิศตะวันออกเสมอนะคะ นะคะ เมื่อไหร่ที่พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก คุณยังมีความหวังเสมอ คุณยังเป็นคนที่สวยสดงดงาม คุณยังเป็นคนที่หล่อเหลา คุณยังมีลมหายใจนะคะ เพื่อนะคะ ช่วยมนุษยชาติต่อไปนั่นเองนะคะ Chariot นะคะ เป้าหมายของคุณจงตะทำตามความฝัน จงเดินไปสู่เป้าหมายของคุณ เป้าหมายของคุณคืออะไรนะคะ คือความสำเร็จ คือความมั่นคงในชีวิต คือการมีบ้าน มีรถ มีที่อยู่ มีอาศัย มีเงินในธนาคารทุกๆบัญชี มีบัตรเครดิตที่รูดได้นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือ Chariot นะคะ คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา คุณไม่ต้องกังวลนะ คุณคือคนโชคดี นี่คือคำอวยพรจากแม่หมอ คุณเป็นคนโชคดีนะคะ คุณเป็นคนมีความสุขในทุกๆด้าน ทุกๆวัน ตัวคุณเป็นคนที่มีความสุขในทุกๆทางนั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ แล้วไงต่อคะ ความรู้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เทวดาช่วยหนุนนำนะคะ เทพเทวดาประจำตัวคุณพ่อแม่คุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ ท่านจะสนับสนุนให้คุณไปในทางที่ดี ไปในทางที่ควร คุณสามารถเล่นแร่แปรธาตุดึงดูดอะไรก็ได้ คุณจะดึงดูดเงินเป็นสิบสิบล้านก็ได้ คุณจะดึงดูดงานเป็นแบบเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ คุณจะแต่งงานแบบจัดสรรแบบสวยๆก็ได้นั่นเองนะคะทุกคนนะคะ นี่คือไพ่ดีๆที่มาบอกคุณให้คุณเลือกนะคะ เทวดาของคุณมานำทางให้คุณนะคะ The Hangman สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณเป็นกังวล คือการรอคอยจากบาง โอ้ Tower มันจบแล้วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ปัญหาต่างๆ The Hangman บอกว่ารอ แต่ว่าไพ่ด้านหลังบอกว่า The Tower จบไม่ต้องรอค่ะ โอกาสใหม่ๆเข้ามาความสุขนะคะ ความสุขของคุณนั่นเอง ไม่ต้องรอนะคะ เพราะว่าไพ่ตัวตนคือ The Tower ตัดสินใจนี่คือการตัดสินใจครั้งสำคัญของคุณนั่นเองนะคะ เหมือนเหมือนเหมือนชื่อ เหมือนชื่อแรนดอมเลยค่ะ เพราะว่าเราตั้งชื่อว่าการตัดสินใจครั้งสำคัญก็คือการตัดสินใจครั้งนี้ มันจะนำพาให้คุณได้เจอความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ คุณจะไม่ท้อถอย คุณจะไม่หดหู่อีกต่อไปแล้ว เพราะคุณแบบนี่คือการตัดสินใจครั้งสำคัญของคุณนั่นเอง และบางคนกำลังจบแบบเจ็บๆเลือดไหลซิบๆเลยนะคะนะคะ บางคนผอมแห้งเลยนะคะ แบบว่า เป็นคนคิดมาก เป็นคนคิดเยอะนะคะ เนี่ยนะคะ เจอปัญหามาหนักมาก Tower และมันได้จบตรงนี้ เวลานี้ที่คุณเข้ามาดู แม่หมอนี่มันทำให้คุณมีสติ แล้วคุณฮึบขึ้นมาแบบ หุยแม่หมอพูดแบบนี้ นี่คือพลังยิ่งใหญ่ที่แม่หมอส่งให้คุณค่ะ ดูดิคะแม่หมอกำกำปั้น อย่าไปแบมือแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบเข้มแข็ง คุณแข็งแกร่งเหนือกว่าใครๆ คุณเป็นคนที่วิเศษมากๆนะคะ ในชีวิตนี้มีคุณหนึ่งเดียวเท่านั้นที่วิเศษที่สุด เพราะว่าคุณแข่งกับคนนะคะ สามล้านชีวิตกว่าจะมีคนหนึ่งคนเข้ามาเกิดในโลกบนใบนี้นะคะ คุณแข่งกับกี่คนคะ สามล้านตัวใช่ไหม สามล้านชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจงภูมิใจที่คุณได้มาเกิดนะคะ The Sun แสงตะวันใหม่เห็นไหม The Sun นี่คือแสงตะวันใหม่ที่จะเกิดกับคุณในเร็ววันนี้ ไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้ อาจจะเป็นวันนี้ หรือว่าวัน วันไหนก็ได้นะคะ ไม่เกิน สามถึงห้า วันถึงเจ็ดวัน ไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง นั่นเองคุณเข้ามาดูตอนไหนก็คือแสงตะวันในตอนนั้น นี่คือความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยไพ่แห่งจิตวิญญาณนะคะ เพราะว่าคุณเจอมาหนักแล้วนะคะ ชีวิตนี้มันกำลังจะดีขึ้น ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป นั่นเองนะคะนะคะ อย่าท้อนะนะคะ เชื่อแม่หมอ นี่แม่หมอส่งพลังบวกให้แล้วนะคะ สิ่งดีๆจะกำลังจะตามมาการเงินและการเงินของคุณนะคะ คุณสามารถบาช่วงนี้คุณมีการ balance รายรับรายจ่ายได้แน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ แม่หมอบอกแล้วว่านะคะ คุณเป็นคนดีศีลเสมอแล้วเจอแม่หมอ นั่นเองนะจ๊ะ ความสุข หนึ่งถ้วย แล้วคุณจะเจอความสุขทุกวันนี้คุณก็มีความสุขคุณได้มาฟังนะคะแม่หมอพูดนะคะ แล้วก็แม่หมอให้กำลังใจ แล้วก็เพื่อนคนอื่นมาให้กำลังใจนะคะ นั่นเองนะคะนะคะ ความสุขกำลังจะเข้าเข้ามา เหมือนช่องแม่หมอนี่ไงคะ แม่หมอความสุขหัวโตโตนั่นเองนะคะ ทุกคนแม่หมอที่มีพลังงานบวกส่งให้กับทุกคนนะคะ เวลาสวดมนต์นะ แม่หมอเวลานั่งสมาธิแม่หมอก็ให้ทุกคนนะคะ ที่แบบว่าเป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แสดงว่าเรามีบุญร่วมกันนะคะ แม่หมอถึงเผื่อแผ่ให้กับทุกคนนะคะนะคะ ความสุขนะคะ จงเดินออกมานะคะ ถ้ามันเป็นทุกข์ก็เดินออกมา อันไหนที่มันเป็นทุกข์เราเรียกว่าจุดเปลี่ยน อะไรที่คุณสุขมากๆ เดี๋ยวมันก็เจอจุดเปลี่ยนนะคะ ความสุขอยู่กับเราไม่นาน เราทำตัวให้เหมือนเป็นเจ้าบ้าน ต้อนรับเขานะคะ ต้อนรับเขาอย่างเต็มใจ ความทุกข์ก็อยู่กับเราไม่นาน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวความสุขใหม่ก็เข้ามา เดี๋ยวปัญหาใหม่ก็เข้ามา ปัญหาใหญ่มีเข้ามา ปัญหาธรรมดาก็หมดไป นั่นเองนะคะ ทุกวันมีปัญหาให้เราเรียนรู้ ให้เราแก้นะคะ นะคะ คุณจงเดินออกมานะคะ บางคนได้เดินออกมาจากจุดนั้นแล้วนะคะ จากจุดที่ทำให้คุณท้อแท้สิ้นหวังนั่นเองนะคะ The Death นะคะ จบแล้วค่ะนะคะ คุณจะมีกำลังจะมีชีวิตใหม่ การเริ่มสิ่งใหม่ๆ The Death นะคะ การจบแล้วเกิดใหม่ชีวิตของคุณกำลังจะไปได้สวยนะคะ เพราะขึ้น The Death แล้วก็ The Tower แต่มันเจ็บหนักมากเลยนะคะ ที่คุณกว่าคุณจะมันได้มาเจอแม่หมอนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าแม่หมอก็แบบว่าเพิ่งจะแบบ เปิดแรนดอมอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ จงน้อมรับแต่สิ่งดีๆ โอกาสใหม่ๆ เตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะ สิ่งดีๆกำลังจะตามมาหาคุณ เพราะว่า The Death The Tower คุณได้เจ็บมานานแล้ว บางคนเจ็บเป็นปีแล้วค่ะนะคะ บางคนสองปี บางคนสามปี บางคนสี่ปี ปีหกเจ็ด บางคนแบบสิ้นเนื้อประดาตัวเลยใช่ไหมคะ นะคะ แล้วไงต่อ เตรียมตัวเฉลิมฉลองสักสิคะ ไปดินเนอร์หรูๆสวยๆ นี่คือหกนะคะ หกถ้วย คุณจะมีความสุขอยากทำอะไรก็ได้ทำนะคะ จะมีความสุขมากๆ อยู่คนเดียวแบบสุขๆ หรือว่าจะมีคนเข้ามาหามา take care ก็คุณได้รับเช่นนั้นนะคะ คุณจะมีอะไรเข้ามาดีๆ เข้ามาหาคุณแน่นอน หกถ้วย บางคนอาจจะลูกหนี้เอาเงินมาใช้หนี้ บางคนนะคะ อาจจะได้กลับไปทำงานในลักษณะเดิมๆ หรือที่ถิ่นฐานเก่า หรือว่าที่ทำงานเก่า แบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน มัน มันสามารถแปลได้หลายทางนะคะ ถ้าเป็นความรักนะคะ รักเก่าจะเข้ามานะคะ แต่คุณเราเชื่อว่านะคะ คุณเลือกได้ค่ะ แต่ถ้าไม่เลือกเลือกเลือกรักเก่านะคะ ก็จะเป็นเด็กที่มีอายุน้อยกว่าคุณเข้ามานะคะ ทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจ ถ้าเป็นการงานคุณอาจจะได้กลับไปทำงานเก่าๆ แต่เป็นตำแหน่งใหม่ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิม เป็นตำแหน่งที่คุณมีความสุข นั่นเองสมมุติว่าคุณทำงานบัญชีใช่ไหมคะ คุณจากบริษัทนี้ คุณไปรับเงินเดือนจากบริษัทอื่น เป็นงานบัญชีเหมือนกัน แบบนี้ค่ะ แล้วแต่ว่าเงินเดือนคุณได้เยอะกว่าเดิม หรือว่าคุณกลับไปทำงานที่เก่า แต่เงินเดือนคุณได้เพิ่มกว่าเดิม แบบนี้ก็ได้ หรือว่าธุรกิจเก่า เอามารีโนเวทใหม่ แบบนี้ค่ะ คุณการเงินนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ support ทางด้านการเงินนะคะ จากใครบางคนจากผู้ใหญ่นะคะ ที่เขามั่งมีสีสุขที่เขาร่ำรวยกว่าคุณนั่นเองนะคะ นี่คือแต่ถ้าใครนะคะ แต่ถ้าใครมีอยู่แล้ว คุณก็เป็นคนที่มีความเมตตากรุณากับคนอื่นนะคะ แต่ถ้าใครนะคะ ต้องการความช่วยเหลือทางด้านการเงิน คุณจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินแบบกระทันหันแบบแบบ เข้ามาในทันจังหวะพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ การงาน ประสบความสำเร็จนะคะ การงานฉลุยเลยค่ะนะคะ ได้รับตำแหน่งดี การงานดีนะคะ อ๋อ การงานธุรกิจของคุณนะคะ นับแต่นี้เพราะมันขึ้น The Sun นะคะ มัน Tower ธุรกิจล้มไปแล้วนะคะ แล้วคุณก็ฟื้นฟูใหม่นะคะ ได้รับเงินก้อนนี้มานะคะ ก็เอามาทำธุรกิจนะคะ คุณได้เฉลิมฉลองแน่นอนค่ะ สิ่งที่คุณปรารถนา นี่คือคุณจะได้รับนะคะ สิ่งที่คุณใฝ่หา การรอนะคะ รอวิเคราะห์นิดนึงนะคะ สี่ดาบก็คือคุณรอบางสิ่ง คุณรอในการตัดสินใจนะคะ บางคนตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาดีหรือไม่เอาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องรอค่ะ เพราะว่าขึ้น The Tower แล้วนะคะ การงานนะคะ ที่คุณต้องรอเพราะว่าที่ผ่านมาการงานมันทำให้คุณเหนื่อย มันทำให้คุณอึดอัดนะคะ บางคนมีทะเลาะเบาะแว้งกับในที่ทำงานมีปัญหาในที่ทำงาน คุณก็เลยเดินออกมาลาออกจากที่ทำงานใช่ไหมคะนะคะ แล้วคุณก็นะคะ ลาออกจากที่ทำงานมาแบบว่าทำธุรกิจของตัวเอง แล้วคุณก็ประสบความล้มเหลวใช่ไหมคะ แล้วทีนี้คุณก็ออกมาหา passion อีกเหมือนเดิม แต่คุณก็ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะมันเป็น The Sun นั่นเอง The Wheel of Fortune ไพ่ใบสุดท้ายปิดสวยมาก ดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะนะคะ นี่คือไพ่จบนะคะ ไพ่จบนี่คือ The Wheel of Fortune ไพ่ใบสุดท้ายปิดนะคะ จาก The Tower กลายเป็น The Wheel of Fortune คุณเจอปัญหามาหนักหน่วงนะคะ เรื่องงานนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วมันได้จบไปแล้วนะคะ คุณรอโอกาสบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วโอกาสนั้นก็มาหาคุณนะคะ Hanged Man คุณรอนะคะ คุณได้เดินออกมาหา passion The Tower มันจบไปแล้ว โอกาสใหม่ๆกำลังจะมาหาคุณ The Tower จบแล้วค่ะ เรื่องปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไรนะคะ ไม่มีปัญหาแล้วนะคะ มีแต่โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณเจอมา แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะ ชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ คุณจะมีความสุขดั่งเช่นตะวันพระอาทิตย์ขึ้นนะคะนะคะ การเงินคุณจะ balance ได้นะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ คุณอยู่ตัวคนเดียว คุณคิดคนเดียวนะคะ มันก็เลยให้คุณคิดมากคิดเยอะ ก็นี้เอาเอางานก่อนนะคะ บางคนจะได้แต่งงานเฉลิมฉลองเลยนะคะ เจอคู่รักที่ดีนะคะ การงานนะคะ มีคนยกย่องนับหน้าถือตานะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แปดไม้เท้า ความเจริญรุ่งเรืองได้ตำแหน่งงานใหม่ๆนะคะ ได้มีอะไรใหม่ๆ จงไปสู่เป้าหมายนะคะ เพราะคุณเป็น The Magician คุณเก่งมากนะคะ คุณจะมีความสุขในทุกๆด้าน เตรียมตัวเฉลิมฉลองเลยค่ะ เป็นเศรษฐี การเงินจะมีคนมา support คุณนะคะ ถ้าคุณหวังเรื่องการเงินนะช่วงนี้เงินก้อนใหญ่เลย มีคนมา support คุณนะคะสิบเหรียญเงินก้อนใหญ่เลยคุณจะได้นะคะ คุณจะมีความสุขหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยแล้วก็นะคะอ่ะนี่คือการเงินแสดงว่าจะมีจะได้งานใหม่หรือว่าธุรกิจใหม่แน่เลย แล้วคนที่มีแบบว่าจะมีคนมา support คุณ คุณจะมีความสุขชีวิตใหม่ของคุณได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นั่นเองนะคะคุณขาโอเคค่ะ ชีวิตใหม่เป็น The Sun นะคะ เป็น The Wheel of Fortune นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ การเงินจะมีคนมา support นะคะนะคะ ถ้าใครรวยแล้วก็ support คนอื่น แล้วคุณจะได้รับความสุขนะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ